จบไปแล้วสำหรับเกมนัดสุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นการเปิดศักราชที่ไม่ค่อยใช้ได้สำหรับแมนยูเท่าไหร่เนื่องจากพวกเขาได้โอกาสลงเล่นในบ้านแท้ๆแต่กลับถูกวูฟแฮมตันบุกมาสอยคารังแบบนิ่มๆ0-1ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องราวในเกมตลอด 90 นาทีนี้มีเรื่องราวให้เราพูดถึงกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลการแข่งขันผลงานในสนามรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆว่าแล้วลองไปดูกันหน่อยนะครับว่าจะมีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจให้ติดตามกันบ้างนะจ๊ะเริ่มต้นกันที่การจัดทัพของทางฝั่งปีศาจแดงครับถือว่ามีเซอร์ไพรส์พอสมควรกับการเลือกตัวจริงของราฟ รังนิกเริ่มต้นจากแดนหลังที่อารอนวันบิซาก้าได้โอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงส่วนคู่ปราการหลังเป็นการลงสนามยืนประสานงานกันครั้งแรกของราฟาเอลวารานกับฟิลโจนที่ได้โอกาส comeback ลงสนามอีกครั้งขยับมาที่แดนกลางอีกหนึ่งเรื่องเซอร์ไพรส์คือนายใหญ่ชาวเยอรมันผู้นี้นะครับเลือกที่จะ drop บรูโน่ แฟร์นันเดสไว้ที่ข้างสนามทั้งที่เกมก่อนนะครับเจ้าตัวก็ถูกแบนไม่ได้ลงสนามทำให้โฉมหน้าเกมรุกนัดนี้เป็นเจดอนซานโชจับคู่กับเมสันกรีนวูดคอยสนับสนุนคู่หน้าอย่างคาวานี่และ Ronaldo ส่วนทางฝั่งวูฟก็ถือว่ามาเต็มร้อยกันเลยครับตัวหลักๆอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นคอนเนอร์โคดี้เจามูตินโยรูเบนเนเวสหรือราอูคิมิเนสรวมไปถึงตัวสำรองทีเด็ดอย่างอาดามาตราโอเล่และฟาบิโอซิวาต้องบอกก่อนว่าที่ทั้งคู่จะลงสนามนะครับความคาดหวังและแฟนบอลหลายๆคนน่าจะมองไปในรูปแบบเดียวกันนั่นคือเจ้าบ้านอย่างแมนยูเป็นต่ออยู่นิดๆน่าจะเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่มากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับภาพเหล่านั้นกลับตาลปัตรไปอย่างกับหน้ามือเป็นหลังตีนกลายเป็นว่าตอนนี้ฝั่งผู้มาเยือนครองบอลบุกแบบสบายอุรานะครับมีโอกาสง้างตีนยิงเป็นว่าเล่นตัดภาพกลับมาที่พลพรรคทัพปีศาจแดงยังคงสไตล์ฟุตบอลเหมือนเดิมนั่นคือตะกุกตะกักจ่ายบอลเบี้ยวจ่ายบอลขาดจ่ายบอลเกินอยู่หลายรอบจนหาความต่อเนื่องแทบจะไม่ได้และสุดท้ายก็กลายเป็นพวกเขานะครับที่โดนคู่แข่งกดจนไม่อาจจะโงหัวขึ้นมาได้โดยเฉพาะแดนกลางที่แม็กโทมิเน่นะครับจับคู่กับมาติดไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างรวมไปถึงแผนกเกมรุกที่ไม่มีอะไรหวือหวาหรืออันตรายเลยสักนิดทำให้สถิติหลังจบเกมนะครับตัวเลขการยิงประตูของแมนยูมีเพียงแค่9ครั้งเท่านั้นซึ่งเป็นการกระหน่ำตรงกรอบเพียง2รอบแน่นอนว่าตัวเลขแบบนี้มันบ่งบอกได้ถึงคุณภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ซึ่งเมื่อมวลรวมทุกอย่างมันออกมาคือการเล่นเหมือนรอโดนเสียซะอย่างนั้นบางทีสภาพศพของผีแดงแมนยูมันอาจจะเน่าเละเฟะกว่านี้อีกหลายเท่าเพราะว่านายด่านผู้นี้นะครับกลายเป็นเดอะแบกที่เป็นคนคอยกำหนดทิศทางผลการแข่งขันของทีมไปแล้วและก็ต้องบอกว่านี่เป็นเกมที่อึดอัดโดยแท้ของทัพปีศาจแดงตั้งแต่การจัดทัพเทียดรอปบรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นสำรองแบบไร้ซึ่งความเข้าใจทั้งที่นัดก่อนก็เพิ่งจะได้พักมาเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบโควต้าส่วนการเปลี่ยนตัวเกมนัดนี้มีหลายจุดที่ค้านสายตาแฟนบอลอย่างเราๆกันหลายรอบแม้ตัวเลือกแรกอย่างบรูโน่จะถูกส่งมาแต่ช่วงนาทีที่60ทำให้เกมรุกดูวูบวาบมากกว่าเดิมแต่ยังไม่สำเร็จผลได้ประตูตามที่ต้องการก่อนที่ไพ่ใบที่2นะครับจะออกมาที่มาคาแรดฟอร์ดเพราะคงอยากจะได้ความเร็วของดาวเตะผู้นี้ในการทะลวงแนวรับของคู่แข่งแต่ทางนี้นะครับก็ยังดูไม่ได้ผลซึ่งตรงจุดนี้อาจจะดูขัดใจสักหน่อยเพราะต้องยอมรับว่ากองหน้าทั้งคาวานี่และ Ronaldo เกมนี้ไม่รู้หายไปไหนแต่ดันอยู่ในสนามครบ90นาทีหรือบางทีรังนิกอาจจะมองไปถึงเรื่องของประสบการณ์หรือความเฉียบขาดในทำนองนั้นก็เป็นได้ส่วนโควต้าสุดท้ายนี่ขัดใจแฟนบอลเต็มๆครับการถอดเอากองหลังอย่างวันบิซาก้าออกและส่งแนวรุกลงไปแทนนั้นถือเป็นการกล้าได้กล้าเสีย แต่ทว่าคนที่ส่งลงมาแทนนั้นดันเป็นดาวรุ่งอย่างแอนโทนีอีลังกาทั้งที่บนม้านั่งสำรองมีตูดด้านๆของเจสซี่ลินการ์ดกับดอนนี่แฟนเดอร์เบกนั่งฝังรากอยู่แต่กลับไม่ยอมใช้งานบทสรุปก็เป็นอย่างที่เห็นครับการแก้เกมการเปลี่ยนหมากของรังนิกมันใช้ไม่ได้ผล gegenpressing แบบคำกล่าวอ้างนอกจากเกมแรกที่ประเดิมคุมทัพแม่งก็ไม่มีเห็นอีกเลยและบางทีไอ้ระบบ 4-2-2-2 อาจจะไม่ใช่วิธีการของแมนยูณวินาทีนี้ดังนั้นแล้วนะครับถ้าอะไรมันดูฝืนธรรมชาติไปบางทีอาจจะยังถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วแบบว่าลองแผนแนวทางใหม่ๆเผื่ออะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้นก็เป็นได้ส่วนบนความพ่ายแพ้ของแมนยูหนึ่งในเรื่องราวดีๆเพียงอย่างเดียวที่พอจับต้องได้นะครับคือการหวนกลับมาลงสนามให้กับแมนยูของฟิลโจนนี่เป็นเกมทางการครั้งแรกในรอบ712 วันของปราการหลังอย่างฟิลโจนคนนี้สืบเนื่องมาจากวิกฤตแนวรับของปีศาจแดงตอนนี้นัดกันเดี้ยงเกือบหมดทั้งวิกตอร์ลินเดเลิฟและแฮร์รี่แม็กไกวร์รวมไปถึงเอริกไบยี่ที่ต้องเดินทางไปช่วยชาติลงสนามในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพทำให้ตัวเลือกตรงนี้นะครับตกมาเป็นของโจนในการลงสนามทำหน้าที่สำคัญซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมแรกที่พอจะมีช็อตน่าสนใจให้จดจำกันอยู่บ้างโดยเฉพาะการเติมขึ้นไปเรียกฟรีคิกให้กับทีมย้อนกลับไปนี่เป็นเกมแรกนับตั้งแต่เดือนมกราคมในศึก FA คัพที่พบกับทรานเมียที่เราได้เห็นโจนลงสนามในเกมแรกอย่างเป็นทางการอีกครั้งภายหลังได้รับบาดเจ็บหนักจนแฟนบอลอาจลืมหน้าเขาไปแล้วก็ได้แต่ทว่าการมีโจนอยู่ในทีมกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในช่วงที่แนวรับพิการขั้นสุดในชั่วโมงนี้โดยพี่โจนนะครับยังคงมีสัญญากับทัพปีศาจแดงถึงปี 2023 ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาตลอดว่าแมนยูพร้อมปล่อยแนวรับผู้นี้ออกจากทีมแต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะครับบางทีพี่โจนอาจจะได้อยู่กับทีมต่อไปและเป็นคนสำคัญในช่วงเวลาต่อจากนี้ก็เป็นได้ซึ่งหากนับตั้งแต่เปิดซิงคุมทีมนัดแรกเมื่อ 5 ธันวาคมที่ผ่านมานับมาถึงตรงนี้รังนิกคุมทัพปีศาจแดงลงสนามในเกมลีกไปทั้งหมด 5 นัดซึ่งผลประกอบการก็ได้ออกมาที่ตัวเลขที่ว่าชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 6 เสีย 3 ถ้ามองกันที่ตัวเลข 10 จาก 15 แต้มถือว่าไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียดอะไรแต่หากเรามองลึกลงไปในรายละเอียดแต่ละเกมนะครับจะพบว่าสิ่งที่กล่าวมานั้นเป็นเหมือนภาพลวงตาที่กำลังหลอกว่าผลงานดีผลงานเจ๋งเพราะความเป็นจริงนะครับถ้าจะหาสักนัดที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนั้นคงจะมีแค่เกมเพียงกับคริสตัลพาเลซเท่านั้นที่สอบผ่านต่อให้เกมที่ถล่มเบิร์นลี่ 3-1 จะยิงได้เยอะสุดแต่ในเรื่องของรูปเกมมันไม่ใช่อย่างที่สกอร์ออกมาแน่นอนว่าหนึ่งในเรื่องที่แปลกใหม่ของแมนยูในชุดนี้นะครับคือระบบการเล่น 4-2-2-2 ที่รังนิกนำมาติดตั้งมันค่อนข้างต้องใช้เวลาในการให้นักเตะปรับระบบมาให้เข้าแท็กติกเนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยลงสนามในรูปแบบนี้มาก่อนบวกกับมาตรฐานของตัวนักเตะที่ 3 วันดี 4 วันไข้ฟอร์มจะออกทะเลตอนไหนก็ไม่รู้ยิ่งทำให้ผลสัมฤทธิ์มันไม่ออกมาตามที่ต้องการมากเท่าไหร่ดังนั้นนะครับตอนนี้สิ่งที่แฟนผีต่างเฝ้ารอคือการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ที่ไม่ใช่แค่คนกุมบังเหียนเท่านั้นแต่อยากได้การเปลี่ยนแปลงวิธีการเล่นที่ไม่ใช่แค่การโดนคู่แข่งมาบุกเย้ยหยันคาบ้านแบบนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าผลงานในรูปแบบนี้จะมาเมื่อไหร่และถ้ายิ่งปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปบางทีโควต้าอันดับ 4 อาจจะหลุดลอยพ้นมือไปแบบไม่ต้องให้แฟนบอลได้ลุ้นอะไรมากมายนักเลยนะเนี่ยและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราได้นะ